เอาละถึงแล้วครับ เป็นไงบ้างทุกคน พวกเราเห็นเธอหายไปนานก็เลยเป็นห่วง
พวกเธอควรจะเป็นเพื่อนสมาชิกอาเซียนที่เหลือสินะ
ใช่แล้วครับ แนะนำตัวกันอีกทีนะครับ ผมชื่อสยามมาจากประเทศไทย
ผมชื่อปีเตอร์จากสิงคโปร์ครับ ผมชื่อบูดี้จากอินโดนีเซียครับ หนูชื่อมาเรียจากฟิลิปปินส์ค่ะ
ผมชื่อปี้ปิ๊ดมาจากมาเลเซียครับ
ส่วนหนูชื่อฟอเซียจากบรูไนค่ะ
หนูเกี่ยวมาจากเวียดนามค่ะ
ผมคำสวยมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ
หนูชื่อโมโมมาจากประเทศพม่าค่ะ
ผมน้องใหม่ครับ ตรึมเซียงมาจากประเทศกัมพูชาครับผม
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ ฉันชื่อบลู ฉันอยากรู้จักพวกเธอและหมู่บ้านอาเซียนแห่งนี้มากขึ้นจัง
เอาอย่างนี้ คุณบลูไปพักที่บ้านผมก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปหาอะไหล่ที่ห้าง AFTA กัน
ห้าง AFTA เหรอ
งั้นเย็นนี้โมโมจะทำอาหารไปทานที่บ้านสยามนะ เยี่ยมไปเลย ถือว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับคุณบลูด้วย ตกลงตามนี้ โอเค
โอเค
ตื่นเถิดพี่น้อง
เช้าแล้
ว้า
ว
ว โอ้ย เฮ้ยสยาม นายมาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย
อ้าว ข้ามวันมานายก็ลืมแล้วเหรอบูดี้ วันนี้เรามีนัดกันนะ
นัดเหรอ นัดอะไรอ่ะ
นั่นไง
เร็วเข้า เดี๋ยวสายๆคนจะเยอะนะ
ว้าว รถสวยจังเลย
ใช่ไหมล่ะ ทั้งสวยทั้งถูกนี่แหละรถอาเซียน
รถอาเซียนงั้นเหรอ เออ นี่สยาม ห้างสรรพสินค้า AFTA เนี่ยมันคืออะไรเหรอ
มันคืออย่างนี้นะครับ ก่อนอื่น AFTA เป็นคำย่อครับคุณบลู ย่อมาจากคำว่า ASEAN Free Trade Area หรือเขตการค้าเสรีอาเซียน ซึ่งเป็นข้อเสนอของอดีตนายกรัฐมนตรีพณท่านอนันต์ปัญญารชุน ในปีพุทธศักราช 2535
แล้วไงอ่ะทำไมจำเป็นต้องมีด้วย
คืออย่างนี้นะคะ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆ ตลอดจนการแข่งขันทางการค้าของโลกที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พวกเราเห็นความจำเป็นที่ต้องผนึกกำลังกัน เพิ่มอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจ
ผนึกกำลัง และมันช่วยอะไรเหรอ
AFTA หรือ AFTA มีขึ้นเพื่อส่งเสริมการขยายตัวทางการค้า โดยการเร่งลดภาษีของสินค้าต่างๆ ทั้งยกเลิกมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีภายในของอาเซียน ซึ่งหมายความว่าคุณบลูสามารถซื้ออะไหล่ยานได้ถูกลง เหมือนกับรถไอโก้คันนี้ยังไงล่ะครับ ที่เอาอะไหล่ดีๆ คุณภาพสูง แต่ราคาต่ำจากหมู่บ้านต่างๆ ในอาเซียนมาประกอบรวมกัน แทนที่จะไปซื้ออะไหล่จากนอกหมู่บ้านที่มีราคาแพงน่ะ นอกจากความร่วมมือทางด้านการค้า หมู่บ้านเรายังมีความร่วมมือด้านเศรษฐกิจอื่น ๆ ด้วย เช่น ด้านการลงทุน การคมนาคม ด้านการเงินและการคลัง การท่องเที่ยว การเกษตร เทคโนโลยีสารสนเทศ SME ซึ่งความร่วมมือในด้านต่าง ๆ เหล่านี้ ก็เพื่อสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจให้กับหมู่บ้านและประชาชนของเรา
โอ้โหยใหญ่จัง
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เห็นรอบๆที่เป็นลานว่างๆนั่นไหมครับ ในอนาคตยังจะถูกต่อเติมเป็นอภิมหาใหญ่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 เลยล่ะ
แล้วจะเดินหาอะไรเจอไหมเนี่ย
ไว้เป็นหน้าที่ของผมเองครับ
หืมทำไมมีพนักงานหน้าตาหลากหลาย เหมือนมาจากคนละประเทศเลยอะ
เพราะว่าอาฟตาช่วยให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีมากขึ้น ใครก็ได้ในหมู่บ้านของเราสามารถทำงานที่ห้างอาฟตาได้ สมัยก่อนบ้านแต่ละหลัง มีกฎมีเกณฑ์มากมายสำหรับคนที่ไม่ได้มาจากบ้านตนเองในการเข้าทำงาน เดี๋ยวนี้กฎต่างๆ เริ่มลดน้อยลงแล้วล่ะค่ะ
รัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย โดยกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมก่อตั้งประชาคมอาเซียน กลุ่มปตท สนับสนุน 42 ปีประชาคมอาเซียน